โอ้โหรถ10 ปีวิ่ง 74,000 ก็เท่ากับวิ่งปีละ 7,400 กิโลวิ่งน้อยมากนะวิ่งยังกับมอไซค์อ่ะทุกคน ผมไม่ขายราคานี้เอางี้ดีกว่าถ้าใครดูจาก YouTube มาผมไม่ขายราคานี้ไอ้ 809,000 บาทผมไม่ขายหรอกราคานี้นะทุกคนใครที่กำลังอยู่ทุย ใครที่กำลังจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดและกด Subscribe ด้วยเอาให้ถึงแสนซับไปเลย อะไรครับทุกคนนี่ก็เอามันอย่างเงี้ยแหละนะฮะเอามันอย่างนี้เลยแหละ นะ <laughs> เดินผ่านก็เอาอย่างนี้เลยนะทุกคนตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ เป็นตัว E200 CGI Elegant นะคันนี้ก็เป็น Elegant แล้วก็จะเป็นตัวน่าจะเป็น W212 นะครับตัวนี้ยังไม่ facelift เลยเห็นไหมก็จะเป็นไฟแยกแบบนี้ นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาคุยทุก detail และรายละเอียดของเขากันนะครับคันนี้เป็นปี 2010 นะคันนี้เป็นปี 2010 เดี๋ยวเรามาคุยทุก detail และรายละเอียดของเขากันว่าจะมีอะไรบ้างนะทุกคนตัวนี้ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ นะครับก็ไฟแยกตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ E 200 300 นั่นแหละตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยนะทุกคน แล้วก็ ไอ ไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเป็น2อันแบบนี้ แล้วก็จะมี คิ้ว นี่โครเมียมหน่อยๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับด้านข้างก็จะมีด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์มานะครับ6จุดเลยมีเซ็นเซอร์มา6จุดเลยโอ้โหนี่ก็ สัญลักษณ์ดาวลอยแบบนี้แล้วก็กระจังหน้าแบบนี้นะครับก็จะเป็น E ตัวแบบ W212 ตัวเก่าแบบนี้แหละนะครับก็จะเป็นแบบนี้จะมีดาวลอยแบบนี้ทั้งหมดนะครับด้านข้างก็จะเขียนว่า Blue Agency ด้วยนะครับตัวนี้ เป็นยาง Michelin Pilot Sport 4 นะครับตัวนี้เป็น Michelin Pilot Sport 4 ปี 19 เลยสัปดาห์ที่ 2 ปี 19อู้ยางใหม่เลยทุกคน คันนี้ยางใหม่เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นล้ออัลลอยนะครับให้ซีรีส์ยางมาอยู่ที่ 245 45 R17 นุ่มนวลแน่นอน Pilot Sport 4 นี่ มิชลินนะครับตัวนี้มิชลินยางใหม่เลยก็ใช้อีกยาวๆเลยนะทุกคนตัวนี้ ด้านข้างจะเป็นไฟเลี้ยว LED แน่นอนล่ะเบนซ์ปีนี้ไฟเลี้ยวก็จะเป็นก้ามปูนะครับถ้าเบนซ์ปีนี้จะไฟเลี้ยวเป็นก้ามปูแบบนี้เลยแล้วก็ด้านล่างจะเป็นคิ้ว โครเมียมยาวมาถึงประตูหลังนี้เลยนะครับ สีนี้สีสวยมากเลยอ่ะ นี่เปิดมาปุ๊บ เติมน้ำมันเบนซินนั่นเองคันนี้เพราะคันนี้มันเป็น CGI นะครับ ด้านท้าย ดูก่อนโหลึกจัดเลยบอกได้เลยว่าลึกจัดเลยอ่ะ นี่ ลึกมากๆเลยนะตัวนี้ประมาณ400 ลิตรนะครับวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่สุดได้เลยใครมีลิโมว่าใส่ก็ใส่ไปเลยนะทุกคนตัวนี้เบิ่มเลยนะครับแล้วก็สามารถ เปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ ข้างๆเนี่ยใส่ของได้อีกนะหน่อยนึงนะครับจะใส่อะไรก็ได้จิปาถะใส่ไปเถอะนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นยางอะไหล่มาให้นะครับ ยางอะไหล่ก็จะมียางอะไหล่ตัวนี้ไม่ใช่ยางรันแฟตนะก็จะมียางอะไหล่มาให้ตัวนี้ก็จะเป็นที่ห้อยของนี่แบบนี้ เห็นไหมมีที่ห้อยของแบบนี้ด้วยนะทุกคน เอ้ยลึกเบอร์เริ่มอ่ะโอ้โหใส่ได้เยอะ รถใหญ่ซับเปล่านะครับ ใส่ของได้เต็มเลยแต่ว่าตัวนี้ติดอยู่อย่างเดียวนะ น่าจะมีกล้องถอยแต่ไม่เป็นไรนะครับกล้องถอยเดี๋ยวนี้ไปติดกันได้ไปติดกันเองได้แล้วแหละนะครับไม่กี่ตังเองไฟท้ายเป็น LED เต็มระบบแบบนี้เลยโอ้โหด้านท้ายนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์มา4จุดนะมีท่อมาฝั่งเดียวตัวนี้มีท่อมาฝั่งเดียวมีเซ็นเซอร์4จุดเดี๋ยวเราไปคุยของ เดี๋ยวเราไปพูดถึง interior ของเขาดีกว่านะครับทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรและน่าใช้แค่ไหนหลายๆคนอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมแต่ว่าอุบไว้ก่อนราคาไปเจอกันท้ายคลิป อะไรครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน interior ของ E <laughs> 200 CGI คันนี้นะทุกคนคันนี้เป็นปี 2010 ใช่ไหมทุกคนดูเลขไมล์มันดิ 74,112 กิโลเมตรเท่านั้นเองโอ้โหรถ10 ปีวิ่ง 74,000 ก็เท่ากับวิ่งปีละ 7,400 กิโลวิ่งน้อยมากนะวิ่งยังกับมอไซค์อ่ะทุกคนวิ่งโคตรน้อยเลยนะทุกคน โอ้ยวิ่งน้อยจริงแล้ว วิ่งน้อยๆแบบนี้นะทุกคนดูง่ายๆเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าการันตีเลขไมล์แน่นอนคันนี้ผมการันตีเลขไมล์เลยนะทุกคนแล้วดูพวงมาลัยดิ ใหม่กริปเลยแล้วเบาะเนี่ยไม่ยับเลยนะทุกคนแน่นๆโฟมแน่นๆเลยนะครับเบาะไม่ยับเลยสวยมากคันนี้ลายไม้อะไร อยู่ครบกริปหมดเลยนะครับมี cruise control ปรับ พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยเป็นไง มี cruise control ปรับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีพวงมาลัย multifunction แล้วก็เบรกมืออยู่นี้แล้วก็เหยียบข้างล่างแล้วก็ดึงเบรกมือตรงนี้นะครับแล้วก็ ไอไฟหน้าปรับเป็น auto ได้ ไฟปรับสูงต่ำได้นะครับ dashboard ด้านบน soft touch ตัวนี้เป็น soft touch แล้วก็มีอลูมิเนียมนะครับสอดแทรกมากับลายไม้ด้วยด้านนี้ลายไม้ทั้งคันเลยแล้วก็ ภายในออกเป็นสีแบบกากีนะ เป็นสีกากีนะไม่เหมือนจะสีครีมก็ไม่ครีมทีเดียวนะทุกคนก็ออกกากีนะก็ดูหรูดูสุขุมดีดูเป็นผู้ใหญ่ดีนะครับแล้วก็จะมี Elegant ตรงนี้มาด้วยแอร์เป็น Dual Zone ปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับปรับเป็นอุณหภูมิแล้วก็เกียร์ตัวนี้ปรับได้แล้วก็ปรับ Eco ปรับ Sport ได้นะครับปรับ Eco ปรับ Sport ได้ นี่ เล่นเกียร์ได้นะครับตัวนี้มี5เกียร์ นะ แล้วก็ ที่วางแก้วน้ำตรงนี้มีส่วนใหญ่นะทุกคนถ้ารถใช้งานไม่ค่อยรักษาตรงนี้ขาดหมดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ตรงนี้ขาดหมดแล้วนะครับแต่ตรงนี้ยังดีอยู่เลย นะตรงนี้ยังดีอยู่เลยแล้วก็มีช่อง wireless มาให้1ช่องตรงนี้ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับทั่วไป เปิดงี้ปุ๊บ มีอะไรบ้างไม่มีช่อง wireless แล้วหรอไม่มีแล้วนะทุกคนตัวนี้ก็ใส่ของได้อย่างเดียว อันนี้มีอะไรอ่ะอ๋อมีเก๊ลับด้วยทุกคนนี่ ด้านล่างก็นี่ก็มีเก๊ลับด้วยนะโอ้โห เปิดมาอันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นไอ้นี่ ชุดคู่มือนะครับเต็มไปหมดเลยนี่มีคู่มือให้เรียบร้อยให้ครบเลยนะครับตัวนี้นั่งสบายอยู่เหมือนกันนะเบาะเล้าแล้วก็ปรับ memory ได้3 mem นะครับสำหรับ เบาะนั่งแล้วก็ฝั่งคนข้างคนขับด้วย โอ้โหตัวนี้วิ่งน้อยจริงอ่ะชอบตรงที่มันเขาวิ่งน้อยมากๆเลยอ่ะ โอ้โหวิ่งน้อยจัดเลยนี่คือแบบใครซื้อไปนี่คุ้มอ่ะแล้วราคาดูดิ 809,000 บาท นะครับคันนี้ 809,000 บาทแล้วรถแบบ รถ2มือคันนี้รถ2มือนะครับ แล้วก็ ผมไม่ขายราคานี้เอางี้ดีกว่าถ้าใครดูจาก YouTube มาผมไม่ขายราคานี้ไอ้ 809,000 บาทผมไม่ขายหรอกราคานี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังดีกว่าว่าจะนั่งสบายแค่ไหนแล้วก็จะใหม่แค่ไหนนะครับสำหรับไอ้รถ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นเนี่ย เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังนะครับของ E200 คันนี้นะทุกคนมีม่านมาให้ด้วยม่านหลังก็มีมาให้เหมือนกันนะครับม่านข้างม่านหลังนะฮะแอร์ด้านหลังมีมาให้แต่ว่าตัวนี้ยังจะไม่มีแอร์เสา B นะครับแอร์ตรงเสา B ยังไม่มีมีแค่แอร์ตรงนี้ก็จริงๆก็เพียงพอนะเย็นเหมือนกัน <laughs> นี่ก็เย็นแล้วแหละนะครับก็มีให้ปรับได้ซ้ายขวานะครับแต่ปรับอุณหภูมิไม่ได้ ตอนนี้ก็อะไรอ่ะอ๋อ ติด อ่ะมีช่อง power outlet มาให้นะครับทุกคนตัวนี้มีช่อง power outlet มาให้ตัวหนึ่ง โอ้ยอ่ะที่วางของมีโอ้โหนี่ ใส่โทรศัพท์นะเครื่องหนึ่ง ใส่อีกเครื่องหนึ่ง นี่ สองเครื่องได้เลยสบายที่วางแก้วน้ำนะครับ legroom แน่นอนมันเหลืออยู่แล้ว E-Class สักอย่างนะครับ headroom ก็ไม่ต้องพูดถึงมันเหลืออยู่แล้วแน่นอนแต่ความใหม่ของมันเนี่ยแล้วก็ไม่เหมาะกับปีรถเลยนะทุกคนรถปี 2010 แล้วใหม่ขนาดนี้นะฮะเบาะหนังนับป้า ใหม่จัดเลยอะ ใหม่จัดเลยเนี่ยดูดิ แล้วก็ ไม่มีรอยยับเลยนะเนี่ย กิ๊บเลยทุกคนใหม่มากไม่มีอะไรพูดเลยใหม่จริงๆนะครับลายไม้ก็จะมีสอดแทรกมาให้ด้านข้างนะครับ มีลำโพงมาให้ด้านข้างด้านข้างด้วยก็มีลำโพงมาอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยากคุยเรื่องของราคากันแล้วทุกคน 809,000 บาทผมไม่ขายดีกว่านะครับก็อาจจะขายเลข7นะเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของราคากันดีกว่า เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดของเจ้า E300 E200 CGI ปี 2010 คันนี้นะทุกคนสำหรับคันนี้วิ่งน้อยมากๆ 74,000 กว่าโลนะครับก็ใครอยากได้เนี่ยผมจัดให้เลยในราคา 797,000 บาทนะทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงนะแต่ตัวนี้ดอกเบี้ยก็ตาม rate ของธนาคารแล้วก็ตามเครดิตของคนที่ซื้อนะครับและสำหรับใครที่อยากจะซื้อเงินสดก็จัดไปได้เลยนะทุกคนตัวนี้ ราคานี้เท่านั้นนะแล้วผมยังมีแถมเครื่องยนต์ไอประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง ECU ให้เหมือนเดิม2ปีเต็มๆใครที่สนใจก็เบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้และ ID Line ผมอยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับใครเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยย้ำเลยนะทุกคนใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับก็กดให้ด้วยนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ อยากได้รุ่นอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องคันนี้ โทรหาผมเบอร์ด้านล่างนี้หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับ มาคุยกันนะครับ หรือว่าปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับรถรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนั้นได้หมดเลยไม่ใช่ปัญหานะครับ ผมพร้อมยินดีรับฟังนั่นเอง แล้ว EP นี้ต้องลาไปก่อนนะทุกคน EP หน้ามาแล้วแหละ เดี๋ยวต้องไป2ไอ520ดีเซลแล้วทุกคนไป เดี๋ยวเราไปเจอกัน
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ